ล่วงไปจากไททันแก
นี่ เย้นี่
หายไปซะ
ฟันคอมันเลยวู้
อย่านี่ไงฟัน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 นี่ไงฟัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์
วู้ฮู้ สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox มาเดิมค่ะวู้ฮู้
เย
มาอยู่กันใน
้
เฮ้ย ไม่ใช่ Roblox ดิเราอยู่ใน Attack on Titan
Attack on Titan
Downfall วู้ฮู้ Yeah พ่อครับ
วันนี้จะมาล่าไททันกัน
พ่อครับ
โอ้ยลูก
พ่อ วันนี้ผมจะไปฆ่าไททันครับ
โอ้ย
ผมแปลงร่างเรียบร้อยแล้วครับ เกตไม่อยู่ผมอยู่คนเดียวครับพ่อ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจะดูแลลูกเองเด้อ
ถ้าผมตายนะครับ ผมจะฆ่าพ่อ
เดี๋ยวมันฆ่ากันไม่ได้ลูกใจเย็น
<laughs> ไปเลยวู้ฮู้
ลูกเห็นไหมเนี่ย ไปแล้วลูกล่วงลงไปแล้ว รอลงเบื้อยไปแล้ว
ยังเท่เลยอะไหนไหนไหน มาให้ข้าเลยไหนวะ
ว้ากระโดดขึ้นสังกะสีแล้วลูก
เออ โอ้ยไหน ไหนวะ
เว้ย
โอ้ยใจด้วยลูกโอ้ยใจด้วย พ่อใจด้วย
ไททันที่แท้จริงอยู่ไหน
ผมตายแล้วพ่อ
ไอ้ไททันแกทำร้ายลูกฉัน
พ่อหาผมให้เจอดิผมแอบพ่ออยู่
อย่าเอา
ตีดึง
หาย เอาเวรกรรมไททันเตะ
พ่อหาผมให้เจอดิผมแอบอยู่เนี่ยพ่อ
อ่าฮะ
ชื่อดึง เราต้องฟันไปที่ขามันนะคะ แล้วก็กระโดดไปที่หัวมันแล้วก็ฟันคอมันเลยนั่นแหละ แล้วมันก็จะตายลงไปในที่สุดนะคะ วู้ฮู้ไปกันเลย ควัน ตัวที่มันมีควันโผล่ขึ้นมานี่แสดงว่ามันจะตายแล้วใช่ไหม จิตจิตจิตไอ้ใจด้วยจิตจะฟันขามันโอ้ยกระเด็นเลย พ่อครับ
พอลืมไปว่าครับ
พ่ออยู่ไหน
พอลองบวกกับไททันอยู่หน้าป้อมลูก องคุริมาน
คุริมอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงฟันตาบอดเอ้าชิบหายไม่มีดาบ
อืออือฟันขามันอืออือ
เอ้ยนี่ไงฟัน
โอ้ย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 
ตามันบอดแล้วตามันบอดแล้วจัดการมันนี่ไง
เออมันจะมีที่เติมดาบด้วยนะ
โอ้
ถ้าดาบเราหมดนะ เอ้ยต้องไปกำจัดมัน เอ๊ะคุณครูอยู่ไหนนะ นี่หรือเปล่า
ข้างในโบสถ์
ข้างในโบสถ์พ่อครับ รอผมด้วย รอผมด้วยครับพ่ออือ อือเดี๋ยวนะโบสถ์มันก็ไม่ได้มีโบสถ์เดียวไหม
เดี๋ยวผมพาไป
พ่อ ผมมีไททันอยู่เป็นพันล้านตัวเลยพ่อช่วยผมด้วย
นี่ไงพอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
<laughs> เอ้ยมันวิ่งมา มันวิ่งมาโอ้ยฉันไม่ใช่ของเล่นของแกนะ
อย่านี่ไง
โอ้โห
ล่วงไป ล่วงไปเจ้าไททันแก
นี่ เย้นี่
หายไปซะ
ฟันคอมันเลยวู้ฮู
อย่านี่ไงปัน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 นี่ไงฟันฟันเละเละ
โอ เค
double kill นี่ไงเฮ้ยแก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 ตายซะนี่ไงเฮ้ย
ทำไมพ่อเก่ง เดี๋ยวนะเราจะชักดาบออกมายังไงนะคะ
เฮ้ยโดนเตะกระเด็น กด R ครับผม reload ดาบ
อ๋อโอเค
ถ้าดาบมันหมดแล้วมันจะบอก
โอ้โหช่วยด้วย
นี่ไง
โดนกินไปแล้ว ตายซะนะไททันน้อย ตายตายตายเลยเย้
อย่า
เออตายแล้ว
ไอ้ท่านน้อยอะนี่ไง
ไททันน้อยขอโทษนะ ขอโทษด้วย ขอโทษไง แล้วถ้าเกิดว่าเราจะปีนขึ้นบนกำแพงอะคะ
เออ กดใช้อ่า E กับ Q ใช้สลิงครับโดยการลากเมาส์เอา
อ๋อโอเค กดอะไรนะ
กด R Q ครับ Q กับ E ถ้า Q กับ E สองอันก็จะไปคู่กันครับ
โอเค Q กับ E
E ก็ไปฝั่งซ้าย Q ก็ไปฝั่งขวาหรือเปล่า
อ๋อโอเค
สลิงอันไหนก็ได้ครับมันมีสองอันอย่างเงี้ยกดคู่ก็ได้
โอเคได้ละขอบคุณนะคะ อือ
ไม่เป็นไรครับ
นอนลงไปเลย
แวบ
อืดฆ่ามัน
แล้วมันจะไปตามเมาส์มันจะไปตามเมาส์เลยนะไปจะไป
ฆ่ามัน
เกลียดจริงๆ ไอ้ท่านแกฆ่าลูกฉัน
วายบ้านพังบ้านพังวายบ้านพัง
นี่ไง เอ้ยฆ่าลูกฉันนี่ไงนี่
โอ้ย
โอ้โหกระทืบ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 เอราวัณญาตานี่ไงโดนเตะ
โอ้ยโอ้ยมัน โอ้โหไททันมันโอ้โหตายตายโดนกระทืบตายแล้
เฮ้ย
ว
นี่ฟันเอาเว้ยโดนเตะเตะออกนอกแมปโอ้
โอเค
โอ้
โอ้โหเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไททันโหดมาก
ย พ่อป๋าสั่งลุยนี่ไง
พ่อครับ
โอ้ยลูก
อยู่ไหน
โดนไททันทับตูดอยู่ ตอนนี้พอนอนแอนสองสลึงอยู่กับไททันเนี่ย
ไหนไหนไหนโอ้
เฮ้ย
my god อย่านะ อย่าทำเขานะเขากลัวแล้วไททัน
แกจะทำร้ายลูกฉันเหรอนี่ไง
อ๋อนี่ไงเราเจอ โบสถ์โบสถ์แล้วโอ้
เอาชิบหาย
ย โอเคได้อยู่
นี่ไงเกตอยู่ไหน
เอออยู่ที่แถวแถวโบสถ์ค่ะโอ้ยโอ้โหไททันมันโคตรรุนแรงเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
กำลังไป ลูกพ่อ
อาจารย์ตาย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 ฟึง
อ้าวถลายพ่อถลายลงลงบันไดแล้ว
ไหลลงบ่อเหรอลงเบื้อยฟึบตายไปซะ
นี่ไงนี่เห็นลูกแล้วลูกมาดิ
ครับพ่อ
เออ
ไอ้สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูกเราจะปกป้องกำแพงเมืองที่ดีของเราอย่า
ไปครับ ไปเอาอาวุธเราเพิ่มได้ดีๆนะครับ
อย่า ดีไง ฟันตาบอดเลย
กด F เพื่อเติมครับพ่อ
ฟันตาบอด
แล้วก็เราสามารถอันนี้เรากด F เพื่อมาเอาถังแก๊สเพิ่มนะคะ
นี่ไง
ได้ได้ไปจ้าโอ๊ย
มีดเดียวนะเนี่ย ยังไม่พอนะเนี่ย
ได้ไปจ้าโอ๊ย ฟันขามัน
โอ้ยตาย ทำไมท้องมันป่องจัง
ฟันคอมันตาย
ทำไมพวกแกท้องป่องจังฟันไข่แม่ง
เออตายแล้วตายแล้วอีจะตัวเนี้ยตัวเนี้ยโอ๊ยท้องโต
อ้า อ้า
พ่อมันท้องอ่ะ
มันท้องกับใครไม่รู้แต่ไม่ท้องกับพ่อแน่นอน
พ่อมันอาจจะท้องกับพ่อก็ได้นะ
จะบ้าเหรอ
ออกทางรุตืดพ่อไง
หลงตดโอ้โหชิบหายอาวุธหมดอ้าย ตายแล้วเออ
พ่อครับ
โอ้ยลูก
เมื่อกี้มันเกิดเหตุการณ์ปิดเซิร์ฟเวอร์ครับเราก็เลยอดเล่นเกมไททันครับพ่อ
ไม่เป็นไรลูก
มาสวนสนุกกันพ่อ
ถึงจะเสียใจ เรามาวันสวนสนุกด้วยกันไหม
ทำไมหน้าคนขายมันดูโหดๆไงก็ไม่รู้
เขาดุลูกเขาตีตบต่อยเมียมาก็อย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวเขาตีตบต่อยผมครับพ่อลองถือไอ้ลูกกลมๆข้างล่างดีพ่อ
ตี ได้ได้ได้
แล้วก็โดนเลยพ่อ เย้
ลอยออกนอกแมปแล้วลูก ไป
<laughs> เอาจริงๆจะบอกว่ามันสูงมากเลยนะคะดูสิ
พอจะไปลอย เอ
สูงจนแหลกสูงจนแหลกบอกเลย
ไม่
อ
แต่เรามานั่ง
ลูกกลับมาได้แล้วทุกคนให้อภัยลูกแล้ว
ผมกลับมาแล้วผมเล่นอยู่ที่เครื่องเล่นแล้วครับ
โอเค ลูกนอนอะไรแบบนั้นท่านั้นคืออะไร
เครื่องเล่นพร้อมแล้วพ่อ
พอนั่งนะ ไงต่อ
ไปแล้วพ่อ
โอ้ โอ้โหเอ็นเอ็นเอ็นมีเอ็นมีเอ็นโอ้เอาทิ้งดิ่งเลยคราวนี้เอาเอายังไงเครื่องค้างหรือยังไง
ไม่เอาแล้วอ่ะฆ่าตัวตายดีกว่าเครื่องมันอ่อนแอเหลือเกิน
หรือว่าเราต้องบังคับตรงนี้ ให้เพื่อนโดนนี่นี่เออจริงด้วยจริงด้วย โอเคเราไปที่เครื่องอื่นกันดีกว่านะคะ
โอเคไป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  go go ลูก go go
พ่อครับ พ่อครับพ่อครับ
ว่าไงลูกว่าไงลูกว่าไงดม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 
พ่อครับ พ่อครับพ่อครับ
ไปเลยลูกไปเลยไปเลยเดี๋ยวลูกทุกคนให้อภัยลูกแล้วกลับมาลูก
เอาอันนี้พ่อเอาอันนี้เอาอันนี้
แหลก ไหนนะ
อันนี้พ่อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเราให้อภัยพ่อแล้วขึ้นมา วู้ฮู้
เราให้อภัยพ่อแล้วเนี่ย
พ่อครับทุกคนให้อภัยพ่อครับพ่อพ่อมาแล้วพ่อนั่งพ่อนั่งเร็วนั่งนั่งเลย
ไปได้ได้ ไปไปไป โอเคนั่ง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 
นั่งพ่อเร็วพ่อเร็วพ่อเร็ว
ไปแล้วโอ้
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
อ้าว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 ไปแล้ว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 
ค้างเติงใช่เอาไหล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 ลงบ่อไหลลงบ่อ
ไปแล้วครับไปแล้วครับวู้ฮู
โอ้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 
้ อ๋ออ๋อเอ้ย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 วู้ฮู้
โอ้โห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 
เอือเอือ
เออ
เอือ
โอ
จบแล
้ยอ้
ว
ดโอเคกลับบ้านไปซอยเลี้ยง
เย้ ไป เราไปอีกเครื่องหนึ่งวู้ วู้
เย้
นี่ไงนี่ไงเครื่องนี้คุณครู
ไหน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 
พ่อครับเครื่องนี้ครับพ่อ
ไปลูกหน่อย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 พ่อกำลังไปเออ
อือ
เฮ้ยอ๋อชิบ
มาแล้วครับพ่อไปเลยไปวู้ฮู้
เขาบอกว่า have fun นะคะ ขอให้สนุก
วู้วู้
บืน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 
วู้ วู้ ฮู้
บืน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 ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้โอ้
แล้วไปแล้วไปแล้วว้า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 วอ้าว
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
รถค้างรถค้างมีรถค้าง คราวนี้รถค้างเตอเลยโอ้ไปไหนไม่ได้ก็โอ้โหรถไม่มีคุณภาพเลยแจ้งจับเลย
อ่าอ่อนแอจังแต่ละอันไอ้ พ่อลอยกระทงกัน
ไหนไหนโอ้ย ไม่ได้ลอยกระทงแล้วลอยพ่อลงน้ำแทนเมื่อกี้
ลอยกระทง กันแล้วขอเชิญน้องวู้ฮู
โอ้
โอ้ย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 โอ้โห พ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่อไม่ได้ขึ้นมาใจร้ายทิ้งลูกช่วยด้วยช่วยด้วย
จะ
ช่วยด้วย ไปแล้ว
เป็นไรลูกเป็นไรเป็นไรอ๋อลูกออกไปแล้วอ๋อชิบไก่
โดนพ่อทิ้ง
โอดะโอดะลูกโอดะโอนะดีกันดีกัน
งอน งอนแล้ว
มีการลอยเป็นพระเอกเดอะแฟต มายาวๆแล้วลูก
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้น่าเล่นคุณครูมานี่มานี่มานี่
อันไหนอะ
นี่นี่นี่อันนี้สูงสูงอ่ะ
โอ
อันที่สูงสูงค้รับพ่อ โอ้โหพ่อไปแล้วไปแล้วโกโก้พาวเวอร์เล่นเจอ
โอ้ เออเจอเฮ้ ตุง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 
เดี๋ยวครับไม่ใช่ผีครับพ่อ ไอ้ตื่นเต้นเลยขึ้นแล้ว
Go go Power Ranger
พ่อมองข้างล่างดิโคตรสูงเลย
โอ้บรรยากาศนี่แบบว่าถ้าตกลงไปตายนี่ต้องเครื่องเล่นต้องรับผิดชอบนะ
วู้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 ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
เฮ้ย น่าจะค้างเติ่งเลยลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะตื่นเต้นโถ่ ค้างอีกแล้วเหรอ
แหมเป็นเครื่องที่ดีจริงๆเลยพาเรามาดูมุมสูงเลย
พ่อครับเดี๋ยวครับพ่อโอ้ยเกือบร่วง เราอยู่ที่ไหนกันนะพ่อ
อยู่ในพีระมิดแกนเชคลูก
เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายให้พ่อดูนะครับ
โอ้
นี่มันเป็นทางเดินที่อันตรายสูงมากเลยว้าว
ล่วงลง ล่วงลงมาในชีวิตเปลี่ยนเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวขึ้นสูงกว่าประเด็น <laughs> เอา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 คุณคุณ
ดู
โอ้ปากกาป้าปากกาขึ้นมาพ่อขึ้นมา
ดู
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมานั่ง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 ดีนั่ง นั่งดีนั่งดี
อ้า อะไรนะอะไรนะ กำลังจะกระโดดเลย
โอ้ยพ่อกระโดดออกกระโดดขึ้นโคตรเท่เลย
ดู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 
ขึ้นถึงแล้วพ่อถึงแล้ว
โอ
ตึมตะดึมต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 ึ
้มาแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อยไม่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 ปล่อยเอาเฮ้ยมันกลมกลืนเข้ากับพื้นเหล็ก
ม
ยังไงยังไงลงไม่ลง ลงไม่ลงไม่ลงลงไม่ลงไม่ลงลงไม่ลงลูก โอ้โหไม่ลงไม่ลงโอ้โหจะคลอดแล้วจะขี้แล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ลง เฮ้ยอารมณ์เสีย
ว้า ใจด้วย
ลงทีนี่แบบว่าเหมือนลิฟต์เลย
ว้าใจด้วยถึงแล้ว
ทุกคนให้อภัยทุกคนรักลูก
แบบนี้นะคะ พี่เกดขอแนะนำเลยว่ามันแหลกมากเลยนะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเน็ตดีขนาดไหน แต่ถ้ามาเจอแมปนี้ <laughs> คุณก็แหลกได้เหมือนกัน
คุณก็แหลกได้เหมือนกันแหลกข้างๆ
<laughs> โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่ลิงกับพ่อลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคะ พบกันใหม่
บ๊ายบาย
คราวหน้า
อย่าลืมกด subscribe ช่อง ProGress แปดสิบเก้า แล้วก็ช่องของพ่อผมด้วยนะครับ ช่องเอ็มแซด
ดีมาก
โอ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
เดี๋ยวคนละคนละ เดี๋ยวคนละช่องลูกเครียดเกมเมอร์ลูกเอ้ย
ช่องแกงเกมเมอร์ครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บงามงามมา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พ่อผม on air ตลอดเลย
เย้
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย